คืนหนึ่งที่ไทน์ไซด์สังเวียนเซนต์เจมส์แฟนซาลิกาดง รอวันนี้มานาน วันที่จะเอาคืนปีศาจแดงให้สาสม ปีก่อนหน้านั้นนิวคาสเซิลเคยนำโด่งถึง 12 แต้ม แต่โดนแมนยูแซงคว้าแชมป์และยิ่งเจ็บคือเดือนสิงหา 1996 โดนอัด 0-4 ในคอมมูนิตี้ชิลด์แบบต่อหน้าคนทั้งประเทศ 20 ตุลาคม 1996 บอลลีกกลับมาที่นิวคาสเซิลเสียงเชียร์ถล่มทลาย เควินคีแกนใส่เกมรุกเต็มพิกัด พร้อมคู่หูเพชฌฆาต เลสเฟอร์ดินานด์อลันเชียเรอร์ นาทีที่ 12 ดาแรนพีคอกโหมให้ 1-0 ทั้งสนามสั่นสะเทือน ยังเถียงกันว่าข้ามเส้นไหม แต่ผู้ตัดสินให้ประตู นาที 30 เดวิดจิโนล่า โยกปั่นเสียบเสา งามจัด 2-0 ครึ่งหลัง นาที 63 เชียเรอร์ครอสให้เฟอร์ดินานด์โหม 3-0 ก่อนนาที 75 เชียเรอร์ซ้ำดาบ 4 หลังชไมเคิลเซฟ 2 จังหวะ และขึ้นนำ 4-0 และไคลแม็กซ์ นาที 83 ฟิลิปอัลแบร์ลักไก่ชิปข้ามชไมเคิลอย่างเหนือชั้น ลูกนี้คือภาพจำ 5-0 ที่ถูกฉายซ้ำทั้งโลก เสียงเฮทะลุหลังคา เชียเรอร์ให้สัมภาษณ์ทีหลังว่านี่คือ Sweet Sweet Revenge ชำระแค้นจาก 0-4 ที่เวมบลีย์ได้ครบถ้วน แม้สุดท้ายแมนยูยังไปคว้าแชมป์ลีกซีซั่นนั้น แต่วินาทีนี้คือคืนของนิวคาสเซิลคืนที่ทั้งเมืองได้ปล่อยไฟในอกจนหมด